ครับสำหรับวันนี้มาพบกับผมนะครับพิพัฒน์แจงชัดทุกประเด็นครับประเด็นที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้ครับเกี่ยวกับเรื่องของมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจ และการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้กับพี่น้องประชาชนนะครับโดยเฉพาะตอนนี้เลยครับในเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะฮะที่เรามีการลงทะเบียนกันมารอบใหม่ครับในปี 2565 1 มีนาคม 2566 นะครับมีการประกาศผู้ที่ตรวจสอบคุณสมบัติและผ่านคุณสมบัติกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่หน้าถัดไปกันเลยนะครับผมมีตัวเลขสำหรับผู้ที่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัตินะครับว่ามีการผ่านเกณฑ์กันเท่าไหร่อย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับในปี 2565 ที่เรามีการลงทะเบียนกันไปครับก็มีการเลื่อนในการประกาศคุณสมบัติแต่ณตอนนี้ประกาศออกมาแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ 1 ที่ผ่านมานี้เองนะฮะผู้ลงทะเบียนทั้งหมดเนี่ยประมาณ 20 กว่าล้านรายด้วยกันนะครับผ่านคุณสมบัติครับอยู่ที่ 14,596,820 รายอันนี้คือผ่านคุณสมบัติในรอบแรกเลยนะครับ จะเริ่มให้เปิดลงทะเบียนยืนยันตัวตนครับในวันที่ 1 มีนาคม 2566 และการใช้สิทธิ์ครับจะเริ่มใช้สิทธิ์ได้ในวันที่ 1 เมษายน 2566 นี้นะครับ แน่นอนครับว่ามีผู้ที่ผ่านคุณสมบัติแล้วผู้ที่ไม่ผ่านก็มีเช่นเดียวกันที่ลงทะเบียนไปนะครับผู้ที่ไม่ผ่านคุณสมบัติต้องบอกว่าในรอบแรกก่อนนะครับรอบแรกนี้ไม่ผ่านกันเนี่ยประมาณ 5 ล้านกว่ารายด้วยกันครับ 5,550,421 รายนะครับ เราจะสามารถไปยื่นอุทธรณ์ได้ไม่ใช่ว่าตัดสิทธิ์ท่านไปเลยนะครับ5 ล้านกว่ารายนี้ไม่ได้ตัดสิทธิ์นะครับท่านยังสามารถที่จะไปยื่นอุทธรณ์ได้ก่อนครับในช่วงระหว่างวันที่ 1 มีนาคมถึงวันที่ 1 พฤษภาคม 2566 นะฮะและท่านจะเริ่มใช้สิทธิ์ได้ในวันที่ 1 กรกฎาคม 2566 ในการเริ่มใช้สิทธิ์นี้คือยื่นอุทธรณ์และท่านได้สิทธิ์นะครับแต่ถ้าเกิดท่านยื่นอุทธรณ์แล้วท่านไม่ได้สิทธิ์ก็เป็นการตัดสิทธิ์ท่านไปนะครับมาดูกันครับว่าในครั้งนี้นะฮะสำหรับมาตรการการช่วยเหลือแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบนี้นี่แหละแต่ไม่ใช่ใบนี้แล้วนะครับต่อไปเขาใช้บัตรประชาชนแล้วนะฮะ จะใช้จ่ายสำหรับอะไรกันได้บ้างครับอันดับแรกนะครับวงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคจากร้านธงฟ้า300 บาทต่อคนต่อเดือนครับต่อมาครับในเรื่องของวงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม80 บาทต่อคนอันนี้ต่อระยะเวลา 3 เดือนด้วยกันนะครับและต่อมาครับวงเงินค่าเดินทางระบบสาธารณะนะครับ750 บาทต่อคนต่อเดือนครับและก็ในเรื่องของค่าไฟฟ้าเนี่ยครับ315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับแล้วก็วงเงินค่าน้ำประปา100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนแต่ไม่เกิน315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับหลายคนถามว่าเอ๊ะแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดประกาศการวัดคุณสมบัติแล้วและผ่านคุณสมบัติต้องไปยืนยันตัวตนที่ไหนอย่างไรกันบ้างครับไปดูที่หน้าถัดไปกันต่อเนื่องเลยนะครับดูสถานที่ในการยืนยันตัวตนนะครับ ผู้ที่ผ่านคุณสมบัติไปเช็คที่เว็บไซต์นะครับหรือไปเช็คที่ธนาคารได้จะเจอสัญลักษณ์แบบนี้เลยนะครับว่าผ่านการพิจารณาคุณสมบัติแต่ถ้าเกิดไม่ผ่านจะเจอสัญลักษณ์แบบนี้บนเว็บไซต์นะครับสำหรับผู้ที่ผ่านนะฮะท่านต้องไปยืนยันตัวตนครับ3หน่วยงานด้วยกันอันแรกครับที่ธนาคารกรุงไทยท่านไปได้เลยนะครับตั้งแต่วันที่1ที่ผ่านมาแล้วนะครับโดยยังไม่มีกำหนดการสิ้นสุดการให้บริการนะครับแล้วก็ไปที่ธนาคารออมสินได้นะครับแล้วก็ธกส.ได้นะครับให้บริการยืนยันตัวตนนะครับอย่างธกส.เนี่ย180 วันนับจากการประกาศผลนะครับก็คือตั้งแต่วันที่1มีนาคมถึง27สิงหาคม 2566 ท่านไปยืนยันตัวตนได้อันนี้ไม่ยากเท่าไหร่ครับต่อมาครับ ใครที่ไม่ผ่านคุณสมบัตินะฮะ อันดับแรกเนี่ยท่านต้องไปยื่นอุทธรณ์ครับโดยสามารถเลือกดำเนินการได้2วิธีด้วยกันวิธีแรกครับคืออุทธรณ์ด้วยตนเองผ่านเว็บไซต์นะครับเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐง่ายๆเข้าที่ Google เลยครับแล้วก็ search นะครับว่ายื่นอุทธรณ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ หรือติดต่อครับหน่วยงานรับลงทะเบียนเพื่อยื่นอุทธรณ์ท่านลงทะเบียนที่ไหนท่านไปที่หน่วยงานนั้นครับเขาจะตั้งจุดบริการในการยื่นเรื่องอุทธรณ์อยู่นะครับง่ายๆเลยไปที่นั่นนะครับ ติดต่อหน่วยงานตรวจสอบคุณสมบัติที่ไม่ผ่านเพื่อตรวจสอบและก็แก้ไขข้อมูลที่ถูกต้องด้วยนะครับ เขาจะมีกระบวนการในการตรวจสอบนะครับถ้าเกิดท่านเนี่ยผ่านการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาจะมี deadline คือต้องแล้วเสร็จนะครับในรอบแรกเนี่ยคือวันที่1พฤษภาคม 2566 คราวนี้ผมจะมีตัวอย่างไทม์ไลน์มาให้ดูนะครับว่าถ้าเกิดรอบแรกท่านผ่านสิทธิ์ยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วรอบ2รอบ3รอบ4ท่านจะเริ่มใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้เมื่อไหร่อย่างไรกันบ้างอ่ะไปดูที่หน้าถัดไปกันต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับผู้ที่ ยื่นนะครับยื่นของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยนะฮะ ช่วงยืนยันตัวตนนะครับอันแรกเนี่ยคือ1มีนาคมถึง26มีนาคมนะครับท่านจะเริ่มใช้สิทธิ์ได้นะครับในวันที่1เมษายน 2566 นะฮะ แล้วต่อมาครับท่านยืนยันตัวตนนะครับ27มีนาคมถึง26เมษายนจะเริ่มใช้สิทธิ์ได้ในวันที่1พฤษภาคม 2566 ครับและต่อมาครับท่านยืนยันตัวตนนะครับ27เมษายนถึง26พฤษภาคมใช้ได้วันที่1มิถุนายน 2566 นะฮะส่วนท่านที่ยืนยันตัวตนครับ27พฤษภาคมถึง26มิถุนายนจะเริ่มใช้ได้1กรกฎาคมครับท้ายที่สุดเลยฮะใครที่ยืนยันตัวตนตั้งแต่วันที่27มิถุนายนเป็นต้นไปครับท่านจะใช้สิทธิ์ได้ในวันที่1สิงหาคม 2566 ครับนี่คือรายละเอียดนะครับความคืบหน้าของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งถือว่าเป็นมาตรการหนึ่งรัฐบาลนะครับเอาเข้ามากระตุ้นนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจเองแล้วก็ แบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้กับพี่น้องประชาชน ยังมีโครงการอื่นที่น่าสนใจไปดูที่หน้าถัดไปกันเลยครับ มีเวลาสั้นๆนะตรงนี้นะฮะ อันดับแรกครับคือโครงการ PGS ระยะที่ 10 นะครับ สำหรับโครงการนี้นะครับจะเป็นการช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME ที่มีศักยภาพที่ต้องการสินเชื่อ แต่หลักประกันไม่เพียงพอครับ มีวงเงินประกันรวมนะครับ 50,000 ล้านบาท ไม่เกิน 40 ล้านบาทต่อรายนะครับ รวมทุกสถาบันทางการเงินแล้วนะครับ อันนี้อีกหนึ่งโครงการสำหรับ SME นะครับ ต่อมาครับสินเชื่ออาชีพอิสระกันบ้าง หลายคนบอกว่า โอ้โห ฉันไม่ได้ทำ SME แต่ฉันก็อยากได้เงินมาหมุนเวียนไปดูที่หน้าถัดไปกันต่อเนื่องเลยนะครับ กับสินเชื่ออาชีพอิสระนะครับสำหรับสินเชื่ออาชีพอิสระนะครับหน้าถัดไปนี้นะฮะจะเป็นสิ่งที่ครม.เนี่ยเขาเห็นชอบครับและมีการปรับปรุงหลักเกณฑ์ดำเนินโครงการสินเชื่อเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับผู้มีอาชีพอิสระพ่อค้าแม่ขายต่างๆเนี่ยนะครับขยายระยะเวลากู้อีก 2 ปีจากเดิมไม่เกิน 3 ปีเป็นไม่เกิน 5 ปีครับสิ้นสุดโครงการในวันที่ 24 มีนาคม 2568 นะครับไม่ใช่ปีนี้นะครับ 2568 ครับกลุ่มที่ช่วยเหลือครับก็คือประชาชนที่มีอาชีพอิสระหาบเร่แผงรอยต่างๆนะครับอันนี้กู้ได้เลยนะครับลูกจ้างภาคการเกษตรก็สามารถยื่นกู้ได้นะครับวงเงินสินเชื่อนะครับ 10,000 บาทต่อรายอัตราดอกเบี้ยคงที่ไม่เกินร้อยละ 0.10 ต่อเดือนครับระยะเวลากู้ไม่เกิน 3 ปีปลอดชำระต้นและดอกเบี้ย 12 เดือนด้วยกันนะฮะอันนี้คือโครงการต่างๆครับที่นำมาเสนอให้ดูกันในวันนี้นะครับที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปตรวจสอบสิทธิ์กันนะครับว่าท่านผ่านสิทธิ์หรือไม่อย่างไรถ้าเกิดผ่านคุณสมบัติรีบไปยืนยันตัวตนครับจะได้ทันใช้รอบแรกในวันที่ 1 เมษายน 2566 ไม่ผ่านยังไม่ต้องตกใจไปที่หน่วยที่ท่านลงทะเบียนเพื่อไปยื่นอุทธรณ์กันได้นะครับนี่คือทั้งหมดของพิพัฒน์แจงชัดทุกประเด็นลากันไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ